นายน้อย
เฮ้ยใครวะ ไอ้ซานเหรอ
ครับ นายน้อยเป็นอะไรครับ
น้ำมันไม่ไหลเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอโอ้ยกูแสบตาไปหมดเลยเนี่ย
ไปข้างนอกดีกว่าครับ
เดี๋ยว มึงเห็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นครับ
มึงจะไม่เห็นได้ไงก็กูโป๊อยู่อะ
ฟองมันบังอะครับ
ฟองมันบัง เฮ้ยมึงว่ากูเล็กเหรอวะฮะมึงมีเรื่องกับกูเหรอไอ้ซันฮะ
ก็ ไม่เล็กนะครับ
เออค่อย เอ้า นี่มึงก็เห็นนะดิมึงโกหกกูเหรอไอ้ซันฮะ
ผมว่าไปข้างนอกดีกว่าครับ
เฮ้ย
ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนแอบมาตอนไหนเหรอหรือว่าตอนที่เผลอไป เวลาที่ฉันต้องเดียวดายเมื่อหันไปทางซ้ายเหมือนฉันบังเอิญเห็นเธอ แต่พอฉันรู้สึกตัวอีกทีหวั่นไหวเพิ่งรู้มันคืออะไรคือสิ่งที่เรียกว่ารักก่อตัวกำลังมาหาฉันมันเริ่มที่เธอและความผูกพันกันและกันจนวันนี้ มันกำลังมา รักที่แสนยิ่งใหญ่ รัก
เสร็จแล้วครับ
ไม่ทำร้ายใคร รักมา
มึง เมื่อกี้กูล็อกห้องอยู่ มึงเข้ามาได้ไงวะ
ปลดล็อกประตูแค่นี้สำหรับผมไม่ยากหรอกครับ
เดี๋ยวก่อนไอ้ซัน เมื่อกี้ มึงไม่ได้เห็นของกูใช่ไหม
นายน้อยลองหลับตาดูสิครับ หลับตาดูครับ เห็นอะไรไหมครับ
ไม่เห็น
นั่นแหละครับ
อ้าวเฮ้ย ดีนะไอ้ซัน ที่มึงอะไม่เห็นของกู